อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มไปที่ข่าวแรกเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย
PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม
ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมผีชีวะภาคใหม่ ที่ลือกันว่าจะเป็นการรีเมคนะครับมาเล่ากันสักหน่อยอันนี้กับลือกันว่า Capcom เตรียมเปิดตัว Resident Evil Code Veronica เวอร์ชันรีเมคในปลายปีนี้ครับทาง Aesthetic Gamer หรือ Dusk Golem นักปล่อยข่าวหลุดข่าวลือที่ชอบปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับ Resident Evil แบบแม่นๆมาแล้วหลายครั้งเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวบน Twitter หรือ X ส่วนตัวนะครับหลังจากที่คุณเอวา ลาดาเร่ครับแสดงผู้รับบทเป็นเชฟว่าใน Resident Evil ห้า ออกมาบอกใบ้ว่าในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นครบรอบ สามสิบ ปีของซีรีส์ Resident Evil จะมีอะไรสนุกๆเกิดขึ้นทำให้เกิดการคาดเดาจากชาวเน็ตว่าทาง Capcom อาจจะเปิดตัว Resident Evil ห้า Remake ที่ลือกันมานาน โดยคุณ Dusk Golem กล่าวว่าสิ่งที่แฟนๆคาดเดา มันไม่ใช่ความจริงนะ คุณ Dusk Golem กล่าวไว้ครับว่าไม่ไม่ใช่ อาร์ อี ห้า Remake ที่จะเปิดตัวในปีนี้ แต่ปลายปีนี้ Resident Evil เวอร์ชัน Remake ที่เริ่มต้นด้วย C และจบด้วย Veronica ต่างหากที่จะประกาศเปิดตัว ผมให้สัญญาเลย สิ่งที่เธอพูดถึงไม่เกี่ยวอะไรกับเวอร์ชันรีเมคของ อาร์ อี ห้า นะครับ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การประกาศยืนยันใดๆจากทาง Capcom นะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อาร์ อี Code Veronica เป็นภาคคลาสสิกนะ เกมลงสมัยเครื่อง Dreamcast สมัยก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมาอัปเดตลง พี เอส สอง อีกที เป็นภาคที่หลายคนอาจจะไม่เล่นกันนะครับ แต่มันก็น่าสนใจนะที่เกมนี้จะมารีเมคให้ได้เล่นกันหลังจากการมาของ อาร์ อี เก้า Requiem นะครับ ก็ด้วยความเป็นข่าวลือเนาะใครที่เคยเล่น อาร์ อี Code Veronica เป็นยังไงคอมเมนต์มากันได้นะครับหนึ่งในเกมผีชีวะภาค Underrated ที่อาจมีคนได้เล่นไม่เยอะเหมือนกับเกมภาคอื่นๆนะครับส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ อีกข่าวหนึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมผีชีวะเหมือนกันครับเอามาเล่าสักหน่อยกับมีคนสังเกตเห็นซอมบี้ใน อาร์ อี Requiem เห็นน้ำตาบนใบหน้าที่บ่งชี้ว่ายังมีสติของมนุษย์แม้จะติดเชื้อแล้วนะครับชาวเกมนามว่า เอสดาสไฟสังเกตเห็นว่าภาพตัวละครซอมบี้ใน Resident Evil Requiem ภาคหลักลำดับที่ เก้า ของเกมสยองขวัญเอาตัวรอดซีรีส์ผีชีวะ มีน้ำตาอยู่บนใบหน้าที่ทางเอดาสไฟเดาว่าซอมบี้เหล่านี้น่ายังมีสติความเป็นคนหลงเหลืออยู่ แม้ว่าจะติดเชื้อไปแล้วตอนนี้สอดคล้องกับทางที่คุณโคชินากานิชิผู้กำกับของเกมเคยมาให้ข้อมูลในช่วง Resident Evil Showcase ว่าซอมบี้ในภาคนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม และส่งผลต่อ gameplay ด้วยแต่พวกมันจะยังคงยึดติดกับพฤติกรรมเหมือนอย่างตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ บางตัวก็มีสติพูดได้ หรือพนักงานทำความสะอาดในอาคารหลังจากติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้พวกมันก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมทำให้ทฤษฎีของ Ada Fine เนี่ยก็น่าเชื่อว่าจะเป็นความจริงด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างล้นหลามและแสดงความเห็นไปต่างๆ นานา บางก็ว่าหากอ้าปากค้างจนขากรรไกรหลุด น้ำตาก็ไหลออกมาเอง เป็นกลไกปกติ บางเห็นด้วยว่าการกลายร่างจากการติดเชื้ออาจจะเจ็บปวด หรือไม่พวกซอมบี้อาจจะยังคงหลงเหลือความทรงจำบางส่วนจากตัวตนเดิมอยู่ หรือบางคนบอกว่าเป็นเครื่องสำอางที่ไหลออกมาจากน้ำตาก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมก็ทำให้โพสต์นี้มีคนเห็นมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียวนะ และก็ Resident Evil Requiem ครับ เกมจะวางขายบน พี เอส ห้า Xbox Series Nintendo Switch สอง และ พี ซี บน Steam และ Epic Game Store ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก และก็เกมสามารถเข้าเล่นได้ใน GeForce Now ด้วยนะครับ คือมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลที่มันเปิดตัวในตอน showcase ว่าไวรัสเอลปิสเนี่ยมันเป็นการรวมกันระหว่าง T ไวรัสและก็ Las Plagas ทำให้เราได้เห็นซอมบี้ที่มีความเป็นคนมากกว่าปกติ ซึ่งอันเนี้ยต้องไปรอดูกันอีกทีตอน demo เกมนะครับว่ามันเป็นยังไงอะนะคิดว่า demo เกมที่จะมาช่วงกุมภาพันธ์นะครับก็รอกันได้นะ ส่วนตัวเกมปลายเดือนกุมภาแฟน อาร์ อี ก็คงจะได้รอเล่นกันเป็นแน่แท้แหละฮะส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ยอดขายพุ่งด้วยเหตุผลประหลาดครับ เออ มันคือยังไงกันนี่ กับกับผู้สร้าง Blood West เผย ตัวเกมทำยอดขายพุ่งกระฉูด สองร้อยเปอร์เซ็นต์บน Steam ในวันที่แจกฟรีบน Epic ครับจุดขายใหญ่ของ Steam คือเทศกาลลดราคาตามฤดูกาลต่างๆ ที่เต็มไปด้วยส่วนลดที่ทำให้ประหยัดเงินในการซื้อเกมจนน่าเหลือเชื่อแล้ว จุดขายหลักของ Epic Game Store คงเป็นเกมแจกฟรีที่แจกบ่อยจนทีมงาน พี ซี Gamer ถึงกับทำรายการอัปเดตตลอดเวลาว่า ตอนนี้มีเกมอะไรแจกบ้าง และถึงแม้ว่าคุณทิมสวีนี่ประธาน Epic Game จะยอมรับว่าดีลนำเกมมาแจกฟรีเหล่านี้ไม่ใช่การลงทุนที่คุ้มค่า แต่กลยุทธ์นี้ก็ยังคงเป็นแนวทางสำหรับคนประหยัดสำหรับร้านค้า พี ซี ดิจิทัลแห่งนี้ แต่เหมือนทุกสรรพสิ่งที่ต้องจบชีวิตลง การค้าขายเกมดิจิทัลทั้งหมดก็ย่อมลงเอยไปที่ส่วนแบ่งที่ตกถึงมือคุณเกฟนีเวล ประธานของ Valve เพราะคุณเดฟออสตรีประธานสตูดิโอ New Blood เปิดเผยบน Twitter ส่วนตัวหลังจากที่เกม Blood West เกม เอฟ พี เอส แนวลอบเร้นในโลกคาวบอยสยองขวัญที่แจกฟรีบน Epic Game Store ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กลับกลายเป็นว่าในวันเดียวกันเกมนี้ทำยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์บน Steam โดยคุณเดฟพูดถึงเรื่องนี้พร้อม repost ภาพมีมที่มีคนกดไลค์กว่า สี่หมื่น ครั้ง และสะท้อนความรู้สึกว่าเกมราคาถูกบน Steam ยังดีกว่าเกมแจกฟรีบน Epic Game Store ผมเคยคิดว่า Epic Game Store เป็นเหมือนหลุมดำทางการตลาด แต่กลายเป็นว่าการนำเกมฟรีไปแจกบน Epic กลับเป็นการโฆษณาชั้นดีให้กับเกมลดราคาบน Steam เขาพร้อมกล่าวเสริมว่ายอดขายเกมนี้บนคอนโซลก็พุ่งขึ้นเช่นกันทาง พี ซี Gamer ให้ความเห็นว่ากรณีของ Blood West ที่ทำยอดขายพุ่งขึ้นบน Steam หลังแจกฟรีบน Epic Game Store ดูเหมือนเป็นการชี้เห็นว่าเกมแจกฟรีเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอจะชนะประสบการณ์การใช้งานที่มีคุณภาพที่ชาวเกม พี ซี ผูกพันมานานหลายปีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่รับกดเกมใน Epic นะครับ และก็หาโอกาสเวลาเล่นเวลาว่างๆ แต่ยอมรับว่าไอ้รับกดเกมนี่รับทุกเกมจริงนะ ถ้าเกิดว่าเกมไหนไม่ได้รับก็จะไปกดรับใน Epic แต่ก็นั่นแหละครับ มันเลยเกิดการเปรียบเทียบกันว่าทำไม Steam ถึงดีกว่า Epic ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งเรื่องของการบริการเอ่ยเรื่องของ performance เอ่ยเรื่องของฟีเจอร์อะไรต่างๆ เอ่ยที่จะ support ผู้เล่น Steam ตอนนี้ถือว่ายังกินขาดอยู่เลยครับ ผมคิดว่าคงไม่ใช่แค่เกม Blood Sweat เกมนี้เกมเดียวที่ขายดีใน Steam ผมว่าหลายเกมที่เป็นเกมอินดี้ก็น่าจะมีเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นนะครับ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ ข่าวดราม่าของค่ายเกมดังเอามาเล่ากันสักหน่อยครับ กับอดีตหัวเรือ Assassin's Creed ยื่นฟ้อง Ubisoft เรียก หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ พร้อมเผยว่าโดนกดดันให้ลาออกครับ ย้อนไปตอนเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าคุณมาร์ค อเล็กซิส โค้ดหัวหน้าฝ่ายสร้างสรรค์ของแฟรนไชส์ Assassin's Creed ลาออกจาก Ubisoft หลังทำงานกับแฟรนไชส์นี้มากว่า สิบห้า ปี จากรายงานระบุว่าเขาได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้นำ Vantage Studio บริษัทย่อยแห่งใหม่ ที่มีการร่วมมือกันกับ Tencent แต่ว่าเขาปฏิเสธที่จะรับงานนี้ หลังจากนั้น สาม วันคุณโค้ดก็ออกมาโต้แย้งแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของ Ubisoft โดยระบุว่าเขาโดนบีบให้ลาออกจากบริษัท และสถานการณ์ก็ดูเลวร้ายลง จนถึงจุดแตกหักเมื่อคุณโค้ดยื่นฟ้องร้อง Ubisoft เรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือราว สี่สิบ ล้านบาทไทย โดยคุณโค้ดทำงานกับซีรีส์ Assassin's Creed มาตั้งแต่ภาค Brotherhood ตอนปี สองพันสิบ จนถึงภาค Shadows เมื่อปีที่แล้ว และปิดฉากเส้นทางการทำงานยาวนาน สิบห้า ปี อย่างไม่สวยงามนัก และชัดเจนว่าเขาต้องออกจากบริษัทด้วยความไม่พอใจ คุณโค้ดกล่าวบน LinkedIn นะครับว่า ผมมองว่าตัวเองเป็นกัปตันเรือ Assassin's Creed คนที่จากไปก็ก็ต่อเมื่อมั่นใจแล้วว่าทุกชีวิตบนเรือลำนี้จะปลอดภัยนั่นสิ่งที่ผมทำมาตลอดเท่าที่ทำได้ แต่ Ubisoft ตัดสินใจนำแฟรนไชส์ Assassin's Creed ไปให้กับคนใกล้ชิดกว่ากับองค์กรใหม่ ซึ่งเขาเหมือนเป็นการเปิดเผยในในว่าเป็นการโดนเขี่ยออกมากกว่าการตัดสินใจด้วยตัวเอง ซึ่งคุณโค้ดเปิดเผยอีกว่าเขาได้รับข้อเสนอให้ทำตำแหน่งหน้าที่ใหม่ภายใน Ubisoft แต่เขามองว่านั่นเป็นการลดตำแหน่งของเขา และตำแหน่งนั้นก็ไม่ได้มีขอบเขตอำนาจหน้าที่ หรือความต่อเนื่องกับงานที่เขาได้รับมอบหมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนทำให้เกิดการฟ้องร้องครั้งนี้ขึ้น แม้ว่าคุณโค้ดจะยืนยันว่าไม่ได้แค้นเคืองอะไรกับ Ubisoft เลยก็ตามนะครับ ผมเองก็ไม่รู้อะไรภายใน Ubisoft นะ ไม่ใช่วงในอะไรตรงนี้นะครับ แต่ก็ยอมรับว่า Ubisoft ที่ผ่านมาวิบากกรรมเยอะ มีข่าวออกมาแทบทุกวันทุกเดือน ถ้าเกมไหนที่จะวางขายก็จะโดนเพ่งเล็งจากทั้งผู้เล่นและก็สื่อเป็นประจำเลย แต่ในเคสนี้ก็แอบสงสารคุณโค้ดนะครับ ที่เขา อาจจะดูเหมือนลาออกโดยไม่เป็นธรรมรวมถึงอีกหลายคนที่โดนปลดคนออกในไม่นานนี้นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาพแรงงานที่มันเกิดขึ้น ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวตรงนี้มันยังไม่จบ เดี๋ยวต้องอัปเดตกันต่อไปนะครับข่าว Ubisoft นี่คนมาดูช่องผมกันเยอะเหมือนกันนะที่ผ่านมาเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะฮะ ส่วนที่มีข่าวข่าวไง เดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ